ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกที่สำคัญนะคะ โดยคุณครูพิจิตราทองเพชรหรือคุณครูวิวค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ จากที่นักเรียนได้ทำใบงานไปแล้วเนาะ เราก็จะรู้แล้วว่าอวัยวะภายนอกของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ ตา อย่างที่สองก็คือ หู ที่สามก็คือ จมูก อย่างที่สี่ก็คือ ปาก ห้าก็คือแขนและ มือ อย่างสุดท้ายเลยก็คือขาและ เท้านั่นเองนะคะ ทุกคนลองทวนกันอีกรอบนึงเนาะ อันแรกเลยนี่ที่เราเห็นนี่ตรงนี้เลยเราเรียกว่า ตา อันที่สองเรียกว่า หู ที่สามเรียกว่า จมูก อันที่สี่เรียกว่าปาก อันที่ห้าเรียกว่าแขนและมือ อันสุดท้ายเราเรียกว่าขาและเท้านะคะ ทีนี้นักเรียน รู้เรื่องแล้วเนาะ ก็คือเรามองจากตัวเราเองก็ได้เนาะ หรือมองจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ทีนี้เราจะมาเรียนในหน้าที่ของแต่ละ อวัยวะภายนอกนั่นเองนะ เดี๋ยวครูวิวจะ ให้ดูนะ อย่างแรกเลยก็คือ ตา ตออาตาของเราเนี่ยนะคะ มีหน้าที่ใช้มองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลย เราจะใช้ตาในการมอง แต่ถ้าเราหลับตาปุ๊บ เราก็จะมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราถูกไหม เพราะฉะนั้นเราใช้ตาในการมองดูรอบๆ ต่อมานะ หูมีหน้าที่ใช้ฟังเสียงต่างๆ เราจะใช้หูในการรับฟังเสียง แต่ถ้าเราอุดหู ถ้าเราอุดหูปุ๊บ เราจะไม่ได้ยินเสียงเลยถูกไหมคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นหูเราจึงใช้ฟังเสียงที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง ต่อมา จมูก จมูกนะ จมูกมีหน้าที่ใช้หายใจและดมกลิ่น ลองสูดหายใจเข้าไปลึกๆหนึ่งที หายใจออก เห็นไหมเราจะใช้จมูกในการหายใจถ้านักเรียนลองบีบสิ บีบจมูกกั้นไว้1 2 3 4 5หายใจออกไหมไม่ออกเพราะฉะนั้นเราจึงใช้จมูกในการหายใจและดม กลิ่น ต่อมา อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะเนี่ยรูปนี้เราเรียกว่า ปาก ปากมีหน้าที่ใช้พูดและกินอาหารอย่างแรกเลยเราก็ใช้ปากเนาะอย่างครูวิวตอนนี้ครูวิวกำลังสอนนักเรียนอยู่ครูวิวก็ใช้เสียงหรือใช้มาจากปากนั่นเองเนาะเสียงที่ออกมาก็คือออกมาจากปาก แล้วเวลาเราทานอาหารหรือทานข้าวเนี่ยเราก็ใช้ปากในการกินอาหารเนาะโอเค ต่อมา รูปต่อมาบริเวณนี้ก็คือแขนและมือเราใช้แขนและมือเนี่ยนะในการใช้หยิบสิ่งของต่างๆใช้จับต่างๆเช่นเราจะหยิบดินสอขึ้นมาเราก็ต้องใช้ทั้งมือและ แขนถูกไหมเราจะไปหยิบยางลบที่อยู่ด้านข้างเราก็ต้องยื่นมือออกไปก่อนแล้วใช้มือในการหยิบจับนะคะใช่ไหม ถูกต้อง ต่อมา ก็จะเป็นบริเวณขาและ เท้าถูกไหมคะขาและเท้ามีหน้าที่ใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวเราเวลาเราต้องการที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำ หรือจะเดินไปหยิบของต่างๆเราก็ต้องใช้ ขาและเท้าในการ เดินถูกไหมคะ อันนี้ก็คือ อวัยวะภายนอกของตัวเรา และหน้าที่ของอวัยวะภายนอกนั่นเองเดี๋ยวใบงานครูวิวจะให้นักเรียนวาดรูปแล้วก็เขียน ชื่ออวัยวะพร้อมกับหน้าที่ของเขานะคะโอ้ยเดี๋ยวครูจะส่งรูปตัวอย่างให้ดูทำลงในสมุด นะคะโอเควันนี้ เราจบกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ